ค่ะวันนี้เรานะคะก็จะมาทำโดนัทกุ้งนะคะโดยโดนัทกุ้งของเรานะคะก็จะมีกุ้งนะคะที่หั่นแล้วแล้วก็น้ำมายองเนสแล้วก็แป้งนะคะ เราก็จะนำมายองเนสนะคะผสมกับแป้งแล้วก็กุ้งคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาแป้งนะคะมาทาบนฝ่ามือนะคะแล้วก็เอากุ้งที่เราคลุกเคล้าน้ำมายองเนสเมื่อกี้เอามาปั้นนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะแต่วันนี้เราเลือกใช้เป็นกุ้งสุกนะคะเพื่อนจะใช้กุ้งดิบมาหั่นก็ได้นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะนำไปแช่ในช่องฟรีซไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำกุ้งที่แช่ในตู้เย็นเมื่อกี้นะคะนำออกมาคลุกกับแป้งอีกครั้งนะคะ
อืมจัง
นำมาจุ่มในไข่นะคะ
เหลืองแล้วทีนี้
แล้วก็นำมา ผสมแป้งอีกครั้งค่ะ
เดี๋ยวนำมาไปตรงไหน นำมาไปไหน
นำไปจุ่มในไข่อีกรอบนะคะ แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังค่ะ จากนั้นเราจะนำไปทอดกันนะคะ ค่ะเราเตรียมไปทอดกันนะคะว่าเราไม่ทำเยอะนะคะวันนี้เราทำแค่1ชิ้นนะคะ เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดก่อนค่ะ ตอนนี้น้ำมันเราก็ได้ที่นะคะเดี๋ยวเราจะนำกุ้งมาใส่ลงในกระทะเลยนะคะอันนี้ใช้ไฟกลางค่ะ ค่ะเราก็ได้นำโดนัทกุ้งลงไปทอดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตอนสุกจะเป็นยังไงค่ะทอดให้เขาเป็นสีเหลืองเลยนะคะ ค่ะก็จะได้สีโดนัทกุ้งประมาณนี้นะคะเดี๋ยวสักครู่เราจะตักขึ้นมาชิมกันดูนะคะว่าโดนัทกุ้งของพี่คูณและน้องพีมจะเป็นยังไงคะ
จริง
แล้วเราก็ได้โดนัทกุ้งของพี่คูณที่แสนอร่อยละพี่คูณลองแกะสิคะ พี่คูณทำเองไหมหรือคุณแม่ทำ
ของมันเหรอ
ครับพี่คูณลองใช้มีดหั่นนะ อันนี้เราจะชิ้นใหญ่มากเพราะว่าเราทำเอง ร้อนอยู่นะลูกเพิ่งออกจากเตา พอแล้วพอแล้ว ลองชิมสิ
มันยังร้อนอยู่
ร้อนอยู่เหรออร่อยไหม
แห้งไปโอ้ยอยู่
ร้อนอยู่ใช่ไหม
ใช่
ร้อนเหรอลูก อร่อยมากไหม
อร่อยมาก
เอาอีกไหม
ไม่รู้อีก
ถ้าอร่อยทำยังไงครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ โดนัท